อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนผมนต้นนะครับนี่คือ THAI BiTE ครับ เช้าวันนี้นะครับ จากที่ได้ไปแวะดูนะฮะก่อนที่เราจะเดินทางมาถึงที่หน้าสปริเวย์นะครับเขื่อนเดิมเขื่อนประจำนะครับ ระยะทางก็ไกลพอสมควรครับจากบ้านมาแต่ก็วันนี้วันว่างนะครับวันหยุดก็ ไม่เป็นไรครับมีโอกาสมีเวลาก็พอได้เดินทางมา ตกปลาอยู่นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องตื่นเช้ามายังไม่มีอะไรลงท้องเลยนะครับ นี่เลยครับ แทม มังกี้คุกกี้นะครับ เป็นคุกกี้ แบบ soft cookie นะครับของทางร้านมังกี้คาเฟ่ของผมเองนะครับ อันนี้ผมทำเองเลยขายดีมากๆนะครับ แผ่นจะใหญ่ๆหน่อยนะฮะดูฝ่ามือผมเทียบกันดูนะครับ เห็นไหมแผ่นใหญ่ปะแผ่นใหญ่ปะ ตัวนี้จะเป็น ช็อกโกแลตชิพ นะครับราคา20 บาทนะครับ ส่งได้ทั่วไทย นี่ต่างประเทศผมก็ส่งไปแล้วนะครับมี ลูกค้าที่สวีเดนนะครับมีที่ญี่ปุ่นนะครับก็ ส่งไปขายที่นู่นเหมือนกันนะครับ ยังไงแล้วก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสั่งโดยตรงที่ร้าน Monkey Cafe นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ ร้าน Monkey Cafe ไว้ใต้ description นะครับแล้วยังไงนะครับอย่าลืมอุดหนุนนะครับ Monkey Cookie Soft Cookie แบบเช้าๆอย่างนี้นะครับชิ้นเดียวก็อยู่ท้องแล้วฮะ ครับเติมพลังเสร็จแล้วก็ ไปตกปลากันครับ เดี๋ยวผมส่ง เหยื่อตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ Daddy Micro Spoon นะครับ ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ รอกนะครับเป็น Abucasia นะครับ LC6 ผมใช้ spool นะครับของ Abucasia BF8 นะครับ PE นะครับสาย PE ขนาด 0.1 สายซิลนะครับ จากค่าย Lure Factory นะครับ แล้วก็เป็นคัน Camiller คัน Camiller นี่ค่ายเดียวกันกับ Daddy Spoon นะครับ มาจาก Twin Anglers นะครับ สายเล็กๆ 6 ปอนด์นะครับ เหยื่อตัวเล็กๆ micro spoon นะครับ แล้วก็ปลาตัวเล็กๆนะครับ ที่ว่าผมตกปลาใหญ่ไม่เป็น จริงๆไม่ใช่นะฮะ ปลามันไม่มีตัวที่โตแค่นั้นเอง <laughs> แจ๋วเลยนะครับ แดดออก ดูซิไม้แรกจะโดนไหมไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหเรียบเลยโดนเอาแล้ว โดนจนได้ ผมเห็นเขามาแล้วนะเมื่อกี้ ถ้าเกิดแบบเก็บสายปุ๊บก็ไม่กัดแล้วนะครับ ก็เลยชะลอนิดนึงให้เขากัด โดนเลย yes อ้าวลืมถอดยางออก มาแน่มาแน่มาแน่เรียบร้อย มาแล้วครับแต้มแรก Daddy Micro Spoon ปลาช่อน <laughs> ปลาช่อน นั่นไงขึ้นมาจิบน้ำแล้ว กัดแล้วปลาช่อน ปลาช่อนจริงๆด้วย ดูซิว่ามันจะกัดโดนไหมดู โชเดะ เรียบร้อย ปลาช่อนน้ำไหล จิ๋วจิ๋ว โอ้โห ไม่อยู่